อ่าสามตัวมีศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่มีอยู่สองคู่ เลขติดศูนย์ครับงวดนี้ซื้อยังก็ได้ให้มีศูนย์
สามตัวเจ็ดแปดก็ตัวไหนอีกอาจารย์
ศูนย์แปดสี่กับศูนย์เจ็ดแปดครับ คันเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่เก้าเด้อครับเด้อ บ่ฮู้ว่าเขาจะหมูหรือจ้างวดนี้
เขาคือเก่าล่ะค่ะสามตัวตรง
มักศูนย์ยังเอามาใส่ได้เหมือนเด้อครับเด้อ
อาจารย์ว่าศูนย์เก้า
ก็คันถามว่าผมมักหยังเนี่ยผมจะมักศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนี่เป็นวันเกิดพ่อผมอาจารย์แหม่มที่อยู่ในถ้ำผมก็เลยที่ให้วันเกิดเราแล้วเลขเขาจะมีอยู่สองชุดอีกชุดหนึ่งคือถูกปูแต่ถูกปูเขาบ่คันได้ปล่อยง่ายดอกครับเขาก็ชุดนี้ไปหาซื้อก่อนถูกปูกับมือไล่สดวันที่สามสิบเท่านั้นสามสิบเอ็ดแม่ล่ะครับ สามทุ่มขอขมากรรม ผู้ใดว่างกับเวลาไล่สดกับเขามาทองมาสวดน้ำกัน ก็ที่ถือมิโชคมิลาภเฮ้ย บัดที่นี่เขาจะเฮ็ดหยังกันแน่มื้อนี่ เปิดดวงบ่ อ๋อครับ เดี๋ยวเปิดดวงอาจจะบอกวิธีเนาะมันจังสิบ่ เหยียบกัน ฮะ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเป็นหน้ากระดานชุดละห้าแล้วก็เปิดแล้วเขาก็ย่างก่อครั้งนี้เลยเลยครับ แล้วแล้วก็ยังมาถ่ายรูปน้ำกันทีหลังครับ โอ้ยยังไง กั้นไว้ได้เดี๋ยวนี้ ย่านย่านเพื่อนหนี แต่ว่าปกตินี่ตำหนักเขาจะว่าแตกมือธรรมดา ตอนนี้เลขออกปั๊บเต็มเลยแบบที่นี่ ย่านเสาร์อาทิตย์นี่ย่านย่านย่านในใส่เสื้อเกาะเต็มยศอยู่ เพราะว่ามือว่านนี่กะผมบอกว่าซื้อยังไงมีสี่เนาะมันก็สี่หลีบางเนี่ยสี่สี่หกสี่สี่มันมีแต่สี่ใครโดนว่าสี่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 เหมือนเลย
ว่าดีปานใดกันกี่ที่หลายวัน มันบ่เขาที่หกที่เก่า
ผมก็ว่าแล้วมันเลขมันออกตัวเก่าได้มันก็วนมาอยู่หั่นล่ะครับมันก็วนมา ลางลางมันเป็นซีซีบนกับซีหก ความกดดันหายไปเลยแต่ว่างวดนี้ผมไปอ่านคอมเมนต์สมมุติลูกศิษย์ล้านคนนี่ถืออยู่ดอกเก้าแสนคน แต่ละคนก็ถือคัก มือใหญ่ๆลูกศิษย์ใหญ่ๆของผมนี่ บ่แม่นเขาสิรวยคักแล้ว เพราะว่างวดหน้าก็จะเป็นงวดที่เก้าก็ขอให้ถือครับเลขก็มีเขามีหลุดเสมอ แล้วก็ห้ามที่บอกสำคัญเลยอย่าตัดออกสี่คู่นี่ซื้อให้มันเหมือน เพราะว่าอย่างผู้ใดตัดเนี่ยหนึ่งดวงเฮาบ่ดีเฮาไปเลือกซื้อนี่เฮาก็หูอยู่แล้วว่าดวงเฮาบ่ดีมันก็จะออกตัวที่เฮาตัดล่ะ เส้นงวดนี่คนก็สิตัดสี่หกคือเก่าเพราะว่าหยังมันออกแล้วพะนะฮะ มันออกแล้วบัดเลขยังออกมานี่เฮ้ยใครกูซื้อซะอ่า ละมันจะเป็นจังซี่ ใครกูซื้ออาจารย์ซะยังไงครับ ก็มีคนถือหลายล้านอยู่ครับงวดนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาสิขอขมากรรมกันเนาะเอ้ย โอ้ยหลงละเด้อหลงหลง เดี๋ยวเขาสิเบิกเนตรกันนะครับกะเดี๋ยวพนมมือพร้อมกันละกะแล้วๆก็จะยางออกทางนี้เลยครับมีไผสิถามหยังบ่ ยืนก็ได้ครับ ครับ ครับทางนี้ก็ต่อแถวมาแล้วก็จังเวียนออกเด้อครับเด้อ มีมีมีไผสิถามหยังบ่ อ๋อแฮเนาะแฮตอนนี้เดี๋ยวมื้อนี้เฮาประชุมกันตอนแรกพวกผมก็สิแฮธรรมดาเลย บ่ไหวแล้วลูกศิษย์สิมาล่ำน้ำไหลได้ต้องจ้างรถแฮครับบัดนี้ รถแฮตามอำเภอกะที่เฮาสิขึ้นท้ายมาทั้งรถเฮามาก่อนแล้วเฮาจึงมาจอด ล่ำให้ปูอยู่ลานจอดรถครับ กะ
สู่ลำโพง
<laughs> เมื่อวานนี่ลากตู้วันนี้กะ ภายในเร็วๆนี่แหละครับเดี๋ยวแจ้งลงหน้าเพจอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวสิอัดเป็นคลิปลงให้ผู้ใดว่างกะมาแก้บนน้ำปูครับปูเรามักมวนงวดหน้าเราอาจจะให้หลายก็เก้าก็ได้ คืออย่างงวดนี่แหละเห็นบ่ผมกับไข่นักเนาะเลขเขาผมกับไข่นักปูผมว่ามีซีมันมันมีแฮซีตัวเดียวเลยมันซีเกือบทุกตัวเลย ครับมันโคตรของโคตรของโคตรซีเลยผมได้ถามเจ้ามือบ่มีเด้งวะ <laughs> ถ้าซีงวดหน้านี่ก็ศูนย์ไปมักศูนย์ยังก็หาเลยศูนย์งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์พร้อมโอกาสมันสูงผู้ใดรูดได้ก็รูด ลอตเตอรี่นี่ก็ไปเมาส์รถศูนย์น่ะศูนย์ ผมมีสี่สี่หกอ่ะสองร้อยใบเด้งวันนี้แต่พอถึงรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วนะครับข้างหน้ามันบ่ได้ ส่วนตัวเลขนะครับตัวเลขก็ซื้อยังก็ได้ให้มีศูนย์ ศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้ก็จะมีศูนย์แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่มีแค่นี้ เม็ดเดียวคือศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับอืมถ้าถามมามักยังมักศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดงวดนี่ศูนย์เจ็ดนี่วันเกิดพ่อก็เลยมักหลาย สามตัวกับศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่ ส่วนทูปปูกับจังว่ากันครับช่วงนี้เขาเอาชุดนี้ก่อน ถ้าเห็นคนแคปไปลงติ๊กต็อกคนเมืองบักหลายแบบนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจพนมมือขึ้นอ่ะไอ้เดี๋ยวเอาคลิปให้ผมนะ ถ่ายธรรมดานี่แหละลายนอนครับกดถ่ายหน่อยนะ กดได้เลย <coughs> อ่ะ ตั้งจิตตั้งใจนะครับเนาะปริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาวิขิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะขาเมตลุวนะคาเนเคหวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันธพนาคาติทันตาสันนิเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยมหันตาธัมมัสสวนกาโลยมหันตาธัมมัสสวนกาโลยมอายัมมทันตา สหัสเนโตเทเวนโททิปะสกุงโสไทยิเมตันจะมหาลาโปวิโยนาคคันธวิตัง อ่ะเดี๋ยวเขาเบิกแล้วเขากับยางออกไปได้เลยเด้อครับเด้ออย่าลืมเด้อซื้อยังก็ได้เห็นมีศูนย์ นะมะสอุอิมาจิลำรวย นะมะสอุอิมาจิลำรวย นะมะสุยมาร่ำรวย
ได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับ
โอ้มื้อนี้วันเกิดเด้อค่ะ
นะมะสุยมาจิสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อวันเกิดเด้อที่ยังกระสมปรารถนานะมะสุยมาจิร่ำรวยถ้ายืนก็ได้ครับมันยัง
ยืนครับยืนเข้าคิ้วได้ทุกคนนะครับ
ระวังวินเด้อ
ต้องแย่งครับ
นะมะสุยมาจิอ่ะร่ำรวยนะมะสุยมาจิร่ำรวยนะมะสุยมาจิร่ำรวย เดี๋ยวนะอ่ะเลี้ยงเป็นนากระดานก็ได้นะครับเนาะ นะมะสุมาจิร่ำรวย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  นะมะสุมาจิร่ำรวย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  ไปที่ไทยรูปจังมาไทยนะครับเด้อนะมะสุมาจิร่ำรวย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 
วนออกยังกลับมารถไทยรูปนะครับ
นะมะสุมาจิร่ำรวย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  นะมะสุมาจิร่ำรวยนะมะสุมาจิร่ำรวย